เวลากับประวัติศาสตร์ เวลามีความเกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตของมนุษย์มาตั้งแต่สมัยโบราณ กิจกรรมในการดำเนินชีวิตทั้งการ ทั้งการผลิต การบริโภค การปะทะสังสรรค์ รวมทั้งการประกอบพิธีกรรมตามความเชื่อของมนุษย์ ล้วนได้รับอิทธิพลจากเวลาทั้งสิ้น ในสมัยโบราณมนุษย์ใช้การเปลี่ยนแปลงและปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเป็นเครื่องมือในการบอกเวลา เช่น แสงจากดวงอาทิตย์บอกเวลากลางวันกลางคืน รูปร่างของดวงจันทร์บอกวันในรอบหนึ่งเดือน เวลาทางจันทรคติ การโคจรของดวงดาวบอกเดือนในหนึ่งปี น้ำขึ้นน้ำลง ความร้อนหนาวของอากาศ และความและการพัดพาของลมมรสุมบอกฤดูกาล ต่อมามนุษย์จึงได้ประดิษฐ์เครื่องมือการประดิษฐ์เครื่องมือบอกเวลาซึ่งมีพัฒนาการจากลำดับตามลำดับ เช่น นาฬิกาแดด นาฬิกาน้ำ นาฬิกาทราย นาฬิกาจักรกล ปฏิทินทางสุริยคติ และปฏิทินทางจันจันทรคติ เนื่องจากประวัติศาสตร์คือการศึกษาอดีตทางสังคมมนุษย์ที่มีการเปลี่ยนแปลงตามมิติของเวลา ทั้งหลักฐานหรือร่องรอยที่จะนำมาศึกษาอดีตได้ใช้เวลาที่สร้างหลักฐานขึ้นเป็นปัจจัยสำคัญที่จะบ่งบอกความน่าเชื่อถือของหลักฐานกล่าวหลักฐานกล่าวคือ ถ้าหลักฐานได้สร้างชั้นของได้สร้างชั้นได้สร้างขึ้น หรือเกิดขึ้นในช่วงเวลาเดียวกันเดียวกับเหตุการณ์จัดเป็นหลักฐานชั้นต้นที่น่าเชื่อถือกว่าหลักฐานชั้นรองที่สร้างขึ้นภายหลังเวลาจึงมีความสำคัญกับประวัติศาสตร์หลายประการดังนี้ หนึ่ง ช่วยให้เข้าใจเหตุการณ์หรือเรื่องราวในอดีตได้ชัดเจน ประวัติศาสตร์มีแนวคิดเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดที่เกิดก่อนย่อมมีอิทธิพลต่อเหตุการณ์ที่เกิดหลัง หรือเหตุการณ์ที่มีความเป็นเหตุและผลที่ต่อเนื่องกัน ผู้ศึกษาอดีตจึงต้องเข้าใจว่าเหตุการณ์ใดเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นเมื่อใดและที่ไหน เหตุการณ์ใดเกิด ก่อน เหตุการณ์ใดที่เกิดหลัง เวลาจะช่วยในการ ลำดับเรื่องราวหรือ เรียงลำดับเรื่องราวได้ถูกต้อง สอง ช่วยเชื่อมโยงอดีตกับปัจจุบัน นำไปสู่การคาดคะเนในในอนาคต เรื่องราวในประวัติศาสตร์ไม่เคยหยุดนิ่ง แต่มีการเปลี่ยนแปลง ซึ่งจะซึ่งจะมากหรือน้อย เร็วหรือช้า ขึ้นกับปัจจัยสภาพแวดล้อมที่แตกต่างไปตามพื้นที่ ทั้งปัจจัยทางธรรมชาติและปัจจัยทางสังคม รวมทั้งปัจจัยภายนอก ล้วนมีอิทธิพลต่อการเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลาทั้งสิ้นเวลา เวลาจะช่วยเชื่อมโยงและแสดงความ ต่อเนื่องของเหตุการณ์ช่วยให้เกิดความ เปรียบเทียบระหว่างอดีต ณ ณ เวลาหนึ่งกับอีกเวลาหนึ่งว่าเรื่องราวเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรและเมื่อไหร่ หรือ ณ เหตุการณ์ร่วมสมัยเดียวกัน แต่ช่วงสถานที่กัน เวลาจะช่วยให้เข้าใจความแตกต่าง อันเป็น อัน ร่วมสมัยเกี่ยวกับ เกี่ยวเดียวกัน แต่ต่างแต่ต่าง สถานที่กัน เวลาจะช่วยให้เข้าใจความแตกต่างอันเป็นลักษณะเฉพาะของสังคมได้ชัดเจน สาม เป็นเครื่องมือบอกเวลาซึ่งเป็น ภูมิปัญญาของมนุษย์ ความจำเป็นในการดำรงชีวิตทำให้มนุษย์ประดิษฐ์เครื่องมือบอกเวลาขึ้นในสมัยโบราณ มนุษย์ประดิษฐ์นาฬิกาแดดโดย อาศัยเงาของเสาสูงๆ ที่เคลื่อนที่ตามทิศทางของ ทิศทางการโคจรของดวงอาทิตย์ ไปตามตำแหน่งเครื่องหมายที่ขีดไว้ บน พื้นที่เป็นแผ่นของเสา ทำให้ กำหนดช่วงเวลาในหนึ่งวันได้ นาฬิกาน้ำและนาฬิกาทราย ซึ่งอาศัยการไหล ลงสูง สู่ลงสู่ที่ต่ำ และ สามารถวัดช่วงเวลากลางวันได้ ส่วนปฏิทินที่เริ่มขึ้น ในอารยธรรมโบราณ เมื่อราวห้าพันปีมาแล้ว มีทั้งปฏิทินทางสุริยคติ และปฏิทินทางจันทรคติ นอกจากนี้ เวลายังมีอิทธิพลต่อ ความคิดความเชื่อของมนุษย์ ในสมัยโบราณ มนุษย์ต้องพึ่งพาธรรมชาติในการดำรงชีวิตและยึดถือบูชาธรรมชาติเป็นเทพเจ้า เวลาก็เช่นกัน ถือเป็นเทพเจ้าของมนุษย์ เวลามีความสำคัญต่อการศึกษาอดีตของมนุษย์ ของสังคมมนุษย์ เพราะช่วยให้เข้าใจการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาการของมนุษย์ในแต่ละพื้นที่และแต่ละช่วงเวลาที่แตกต่างกันได้ยิ่งขึ้น ผู้ศึกษาประวัติศาสตร์จึงจำเป็นต้องมีพื้นฐานความรู้เกี่ยวกับเวลาที่จะปรากฏในข้อมูลและหลักฐานต่างๆ จึงจะเข้าใจเหตุการณ์หรือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีตได้ ในสังคมแต่ละแห่งมีมีวิธีการนับช่วงเวลาแตกต่างกัน แม้ว่าส่วนใหญ่จะใช้ปรากฏการณ์ทางประวัติศาสตร์ เช่น การโคจรของดวงการโคจรของดวงจันทร์ โลกและดวงอาทิตย์ กำหนดเป็นช่วงเวลาที่ตามก็ตาม แต่การเดินเริ่มต้นการนับแตกต่างกัน นอกจากนี้ผู้ศึกษาประวัติศาสตร์ยังจำเป็นต้องอ้างอิงและเชื่อมโยงเวลากับเหตุการณ์ด้วยคำต่างๆ เช่น วันเดือนปี ยุคสมัย เวลาในเอกสารไทย การบันทึกเรื่องราวในประวัติศาสตร์ไทย ส่วนใหญ่ปรากฏในศิลาจารึกแผ่นหิน แผ่นโลหะ เช่น ลายเงิน ลายทอง รวมทั้งใบลานและเอกสารต่างๆ ซึ่งเดิมไทยใช้วันเวลาทางจันทรคติในการบันทึกเรื่องราว